ต้องยอมรับเลยนะคะว่าเขาทั้งคู่เป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันจริงๆสำหรับความสัมพันธ์คู่จิ้นของนักแสดงหนุ่มแน็กชาลีไตรรัตน์และสาวจีนคนสวยขุยอันที่แค่เขาสองคนมองตากันก็รู้ใจ แต่จะถึงเลื่อนขั้นสถานะจากเพื่อนไปเป็นแฟนหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอรุ้นกันอีกทีนะคะ แต่ที่แน่ๆก็คือแน็กชาลีดูเป็นห่วงขุยอันมากเป็นพิเศษเลย ที่ล่าสุดขุยอันก็ออกมาไลฟ์สดพูดคุยกับคุงคิงเล่าเหตุการณ์เมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคมที่ผ่านมา ที่เธอแวะไปคู้บอนว่า ตอนนั้นก็อยากจะขี่เจตสกีนะ แต่แน็กชาลีไม่สอนเธอเลย แถมยังมีการบ่นว่าหามอเตอร์ไซค์คันเล็กไม่เจอเลย หลังจากขับเสร็จ เลยอยากจะขับมอเตอร์ไซค์คันใหญ่สีแดง แต่อันนี้ขุยอันก็โดนแน็กชาลีถึงกับออกอาการห่วงหนักมากค่ะ เพราะเขาบ่นขุยอันจนหูชา ประมาณว่ามันไม่ใช่สนามแข่ง ไม่มีอุปกรณ์ safety กลัวมีอันตราย ซึ่งก็ดูเหมือนว่าพ่อหนุ่มคู้บอนจะมีความเป็นห่วงเป็นใยสาวจีนคนสวยมากเป็นพิเศษนะคะ เพราะคนที่เอามอเตอร์ไซค์คันเล็กไปซ่อน ก็คือแน็กชาลีเองค่ะท่านผู้ชม พอหลังจากเขาได้เห็นลีลาการขับมอเตอร์ไซค์คันเล็กของขุยอันที่เร็วมาก ก็เกิดอาการเป็นห่วง กลัวเธอจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา และขุยอันก็มีความแน่วแน่มากค่ะ ว่าอยากจะขี่เจ็ตสกีให้ได้ คราวหน้าจะให้ขุงขิงสอน และจะไปขับมอเตอร์ไซค์คันใหญ่ให้ได้เช่นกัน
สนุก
โอเค
Quan want to play motorcycle, big motorcycle.
มอเตอร์ไซค์ <laughs> แว้นอ๋อ
No slow slow.
สนุกสนุกฟาส มาก
And Quan want to play ki 呃 jet
เจ็ตสกี
jet jet ski. Oh.
next time
Next time you teach me.
yeah sure.
Sure.
เห็นทีงานนี้แน็กชาลีจากที่ปกติเคยเอากุญแจเสียบรถไว้ทุกคัน คราวหน้าก็ต้องเก็บกุญแจออกจากรถทุกคันแล้วล่ะค่ะ เพราะสาวจีนคนสวยขุยอันเธอดื้อมากๆค่ะแน็กชาลีบ่นไปเมื่อคราวนั้น เธอก็หัวเราะชอบใจใหญ่ ชาลีก็คงเป็นห่วงขุยอันนะคะ อาจจะดูเหมือนปกป้องมากเกินไป ทั้งๆที่เธอก็เคยไปกระโดดร่มมาแล้ว แต่ในสายตาของชาลีก็คงจะมองว่าขุยอันนั้นช่างบอบบางมากๆ ขนาดเป็นเพื่อนกันยังห่วงขนาดนี้ ถ้าเกิดเป็นแฟนกันจะห่วงขนาดไหนนะคะ